เดี๋ยวผมตอนนี้เราอยู่ที่
สวัสดีครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร
ดูดิถั่วเน้นๆเลยอ่ะเนี่ยเตียงนอนรถไฟ ตอนนี้เราถึงสถานีเชียงใหม่แล้ว
อยู่โอเค
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร
เรากำลังจะไปไหนกัน
เรากำลังจะไปประเทศไทยเมีย
เชียงใหม่เชียงใหม่
เย้
ดูครับเห็นไหมของทุกคนดู
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจัด
เป็นคลิปที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมสำหรับเดือนนี้
ใช่ไหม
เราจะไปลุยกัน
ก็ เดี๋ยวเราไปลุยกันแล้วก็เดี๋ยวบอกเลยว่าทริปนี้พิเศษมากเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราอาจจะเปิดคลิปแบบว่าพลางๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันในรถไฟดีกว่า
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวรถไฟด้วย
ใช่ คุณนั่งรถไฟครั้งแรกเลยปะ
ครั้งแรกเลยครับผม
ตื่นเต้นใช่ไหม
ใช่รถไฟใหม่มากดูทุกคนโคตรใหม่ใหม่จริง
กันใหม่ ไปดีกว่าไอ้เหี้ย โอเค
โอเคครับผม
ไป
งั้นเดี๋ยวเราขอเข้ารถไฟก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะไม่ทันแล้วนะ
คอนเซ็ปต์ไหมคอนเซ็ปต์มา
โอเค
ตอนนี้
ตอนนี้กี่โมง
6:28
ไปกันต่อ
ไปกัน
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะครับเราก็ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:43 นาทีแล้วนะครับก็รถไฟออกแล้วเห็นป่ะทุกคนออกแล้วนะครับนี่ท้องฟ้าสวยมาก
เป็นไง
นะครับผม
ฟินไหม
ฟินมากเป็นครั้งแรกที่นั่งเลยนะรู้สึกว่ามันใหม่เหมือนเครื่องบินเลยเพื่อน
ใหม่ไหมคือเราอ่ะเคยมารอบนึงแต่ว่าตอนนั้นเป็น
มันยังไม่ใหม่ขนาดนี้
คันเก่าใช่และนั่นคือขบวนใหม่ละที่เขาแบบปรับปรุงมาแล้วก็ ถือว่าบรรยากาศดีมากแล้วก็ยิ่งถ้านั่งฝั่งนู้นอ่ะเราจะเห็นแบบท้องฟ้าเนี่ยวันนี้ท้องฟ้าสวยด้วย
ใช่ใช่ใช่
ก็ ตื่นเต้นยังตื่นเต้นไม่หายนะ
ตื่นเต้นมากคือตอนแรกใช่ไหมทุกคนคือเราอ่ะ
อ่า
กะจะมากินข้าวบน เขาเรียกว่าอะไรนะ บนรถไฟเว้ยแต่พอเรามาปุ๊บ
อืม
รถไฟ
อ่า
อาหารราคา
พนักงาน อะไรนะ
อาหารราคามันค่อนข้างมี
อ่ะ ค่อนข้าง สูงอ่า
สูงนิดนึงนะแต่ก็แล้วแต่คนนะคือเราก็ ไม่ได้มีตังค์อะไรมากอะ
ใช่ ก็เอาเรื่องคือแผนเดิมอะตอนแรกกะว่าจะพาไป
ไปโบกี้อาหารใช่
โบกี้อาหาร แต่ว่าเหมือนกับว่าพนักงานเขาก็เดินเอาเมนูอาหารมาให้ดูใช่ไหมพอรู้ปุ๊บก็เลยถามเขาว่าไอ้เมนูเนี้ยมันตรงกับ
ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนกับที่เขาอยู่ในโบกี้อาหารหรือเปล่าปรากฏว่ามันก็เหมือนกัน
มันก็ไม่ต่างเราก็เลยสั่งให้เขามาเสิร์ฟที่นี่ดีกว่า
ก็เลยคิดว่า ให้เขามาเสิร์ฟเออแล้วเราก็นั่งอยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ใช่
ใช่ ก็ถือว่า
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีแต่ถ้ารถไฟขับไปเรื่อยๆเราอาจจะแบบเปลี่ยนบรรยากาศไปเดี๋ยวไปรีวิวโบกี้อาหารกันเพราะว่าคิดว่าคนน่าจะเยอะนะ
ได้เดี๋ยวไปดู ไหนๆก็มาแล้วเนาะพามาก็เดี๋ยวแบบรีวิวให้
ใช่เขารีวิวให้ครบเลยนะแต่เอาตรงว่า
จัดเต็มเลยดีกว่าเนี่ยสวยมาก
ดูทุกคน ทางมันจะเป็นอย่างนี้นะ สวยมากโคตรสวยเลย ตอนนี้รถไฟออกแล้วครับก็ไม่น่ามีอะไรมาก
ก็ทริปนี้จะเป็นทริปอีกทริปหนึ่งที่
เล่นใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่สุดๆไปเชียงใหม่แบบว่าสองคนจริงๆแล้วเนี่ยคือเราเป็น
เนาะ ได้
backpacker มากดูของเลยโคตรเยอะดูทุกคน
กระเป๋า
ตอนนี้เราหิวมากเว้ยทุกคนเราคือที่จริงผมอยากสั่งรักสามสี่อย่างไอ้เหี้ยแต่เชื่อไหมอาหาร
ตะลุย
ถูกสุดอะ150อะเหี้ยคือ
ใช่
ไม่ไหวว่ะ
ก็ แต่ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเปิดประสบการณ์
แต่เราต้องอยู่ตั้ง 4วันไงทุกคนเข้าใจปะคือเราอยู่ตั้ง 4วันถ้าเราจะสั่งอะไรแบบ
อืม
ที่จริงมันก็กินได้แหละแต่ว่ามันอาจจะแบบวันอื่นๆอาจจะแบบไม่ได้กินดีอะก็เลยปะ แต่คือว่า
เนาะ
ไหนๆไปแล้วอะเรามีไกด์นำทริปก็คือน้องจีนเนาะ
อืม เรามีไกด์ใช
เราก็เลยอ่ยากจะเอาเงินแบบบางส่วน save ไปเพื่อเลี้ยงน้องด้วยเข้าใจปะเพื่อจะได้น้องก็จะได้แบบenjoy
อืม ใช่ครับ
กับทริปด้วยเพราะว่าไหนๆน้องเขา
ใช่
อุตส่าห์แบบพาเรามาเที่ยวแล้วอะ
พาเที่ยวอืมรอติดตามเลยสนุกแน่เนาะแล้วก็ทริปนี้น่าจะแบบผจญภัยกันสุดขั้วเหมือนเดิม
เราติดตามนะครับผม เดี๋ยว แบบ non stop
ใช่ non-stop กับมิกกับการนะฮะวันนี้
ครับผมแล้วก็บวกกับ
ซีลาก CEO มาแล้วนะวันนี้
เพราะว่า
เพราะว่า เหรอ อ๋อ
คลิปลงใต้ผมไม่ได้ไปกับคุณใช่ไหม
โอ้ใช่ นี่ผมแบบตอนแรกกูแบบโอ้ยเหี้ย กูอย่างแรกเลยกูดึงทริปนี้กูต้องดึงมึงไปให้ได้
สุดท้าย
เออ
ผมก็จะไปกับคุณเพราะว่าทริปก่อนเหมือนมันอาจจะก่อยๆนิดนึงนะเพราะผมไม่ได้ไปเพราะส่วนใหญ่ตัวดำเนินรายการจะเป็นผมไง
ใช่ อืม อ่า ไปรอติดตามกัน
เดี๋ยวรอติดตามกันเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เราขอรออาหารก่อนเดี๋ยวเราจะมารีวิวอาหารบนรถไฟกันอีกทีครับวันนี้เราจะรีวิวทุกอย่างที่รีวิวได้เลย
Yeah
Let's go man
เอาแบบ alert alert นะ
ไปกัน
โอเค
ไปกันต่อ
ไป 6 โมง 6:46กลับด้านด้วย ไปกันต่อเย้
ต่อ ตอนนี้นะครับอาหารเรามาเรียบร้อยแล้วครับ ของผมเป็นไก่กระเทียม ของเป็นอะไรวะ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
โหน่ากินดูของผมมีไก่ด้วยนะ
ใช่
ผักรับหน่อยเพื่อนมือเปื้อนอยู่ ไก่ บอกมานี่บอกมานี่ก่อนบอกมานี่ก่อน
โชว์ เป็นไงอร่อยไหม
อืม อืม อร่อยจริง
อ๋อแต่เราจะว่าเขาไม่ได้เพราะว่า signature ช่องเราคือการกินอยู่แล้ว
นี่ครับแกะเรียบร้อยแล้วดูดิถั่วเน้นๆเลยอะ
เนี่ย จุดเด่นของไก่ผัดพริกมะม่วง ทุยไก่ผัดอะไรนะ
ผัดหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์
เออเมื่อกี้มันน่าใช่แหละ
ใช่วะ ก็คือมันจะเป็น
ถั่ว
ถั่วเนี่ยแหละอ่ะ ชิมเลยดีกว่ามา เดี๋ยวแกะซุปกันเดี๋ยว
ซุปอันนี้คือเมนหลักนะลุงอร่อยมากทุกคนดู
เราเม็ดมะม่วง กับข้าว
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยว่ะ
ยังไม่กินเลย
ขออภัยครับเอาใหม่
ดูดูดูทุกคน
เอาแล้วนะ
เอาเลย อือหือซูซาซูซาอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย
จริง
อร่อยมาก น้ำซุปน้ำซุปก่อน อือหือทุกคนคือมันอร่อยมาก
เอาตรง กูว่าคุ้มราคาว่ะ
มันแพงแต่มันคุ้มมันเหมือนอาหารในห้างเว้ยถ้าเปรียบเทียบแล้วมันเหมือนอาหารในห้างไม่ขี้เหร่
อืม
อาหารไม่ขี้เหร่ถือว่าอร่อยใช้ได้
แล้วก็ดีที่แบบมันเหมือนเป็นเซตเบนโตะอะแบบอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่มันมีเหมือนมันประมาณ150 190ใช่ป่ะแต่มันเหมือนในตัวมันจะมีพวกน้ำซุปกับน้ำเปล่ามาให้อ่ะ
ใช่
แถมนะครับในเซต
ใช่มีน้ำเปล่ามาเซตแต่จริงๆแล้วเขาก็มีน้ำนี่อยู่แล้ว
ใช่ใช่เขาก็มีน้ำอันนี้น้ำบนรถไฟอะไรเห็นไหมทุกคนนี่
น้ำรถไฟ ใช่
เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนแล้วนะครับแล้วเราจะมารีวิวอะไรนะโบกี้อาหารให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแล้วก็รีวิวหลายๆอย่างเลย
ใช่เราไปดูกันเนาะ
ไปกันต่อ สวัสดีครับตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเข้าห้องน้ำเนาะเดี๋ยวผมจะรีวิวห้องน้ำให้ดูแบบคร่าวๆนะครับโอ้ย รถไฟมันค่อนข้างโคลงเคลงนะครับเห็นปะเนี่ยพอเข้ามาจากตรงนี้ประตูใช่ไหมพอเข้ามาก็จะเป็นกระจกเลยแล้ว นี่ก็จะเป็นชักโครกเลยครับเป็นสแตนเลสนะ นี่ครับนี่ก็จะเป็นทิชชู่เหมือนกันนี่ก็จะเป็นซิงค์ล้างมือนะครับก็ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราออกไป ข้างนอกกันเลย เปิดไงวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห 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 นี่นะครับ เราก็กำลังเดินไปตู้เสบียง พี่เขาบอกว่าอยู่ทางด้านหน้าของขบวนนะ เราก็กำลังจะเดินไปกันเลย นี่ครับผมกดนี่มันเป็นระบบแตะปั๊บปุ๊บนี่แตะเลยเปิดเลยแตะเสร็จประตูก็เปิด นี่ครับผมเดี๋ยวไปเจอที่ ตู้เสบียงอ๋อนี่ไงถึงละ กดหนึ่งทีเปิดปุ๊บ เราอยู่ในขบวนรถไฟ <laughs> แตะหนึ่งที นะครับผม โทษครับขอบคุณครับ โอ้ เข้ามาแล้ว นี่ครับผม เป็นตู้เสบียงเห็นปะเป็นบรรยากาศ มีขนมด้วยเอาขนมหน่อยไหมไปตุนไว้
ใช่ เอามีเอา มากูเหลือให้
ได้เพื่อน thank you มาก เรามาตู้เสบียงแล้วนะครับเห็นปะ
นี่เอาให้ไม่ให้เห็นว่าแบรนด์อะไร
เขาไม่เห็น
เขาไม่ได้จ่าย
เพราะเขาไม่ได้สปอนเรานะครับผม น้ำเลยวะ น้ำเดี๋ยวสั่งน้ำด้วยเลยครับเพราะอยากกินน้ำซ่าๆดูเลยทุกคนให้เห็นบรรยากาศนะคือคนที่แบบไม่อยากอยู่ในอุดอู้ในที่พักก็จะมานั่งไงเห็นปะ
อันนั้นไหม เออ
นั่งเหมือนพวกบาร์ฝรั่งเลยดูดิแพนแฟนไหมนะแพน
เออ อ่า
เอ๊ะเอามีน้ำเป๊ปซี่นะครับ เอาเป๊ปซี่หนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวเรากำลังจะกลับไปที่พักของเรานะครับ
ใช่ เรามาทำ challenge กันดีกว่า
เป็นไงหรอวะ
ยืนอยู่ตรงเนี้ยยืนอยู่ตรงเนี้ยประมาณ20 วิ
เอาดิ
ยืนได้ไหม
ทำนะครับครับ ไปเลย
ไปดีกว่า อ่ะนี่นะฮะ อยู่บนรถไฟมันก็จะโคลงเคงโคลงเคงอย่างนี้หน่อยเนาะ
เอาลองประสบการณ์ใหม่นะครับผมถ้าคุณนอนเนี่ยคุณจะหัวโยกเลย
ใช่อุ้ยเจอสจ๊วต ใช่ฮะ
ก็จวดครับผม
ไม่ใช่ นี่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 มีเขามี
นี่เห็นเปล่า
อันนี้ด้วยอ่าไหนรีวิว
ไม่ถึงด้วย
ของจริง
เฮียตัดจัง
ฮัลโหล Yeah. YouTube Yeah, YouTube on air.
Yeah.
Yeah. อ๋อครับ
ครับผม
We are starting with the challenge to
โอ้
Oh, you do? Oh,
We are starting.
<laughs> good job.
You
Nice.
okay, have a good day. โอ้ยเฮียดูดูดูข้างหน้า กูรู้แล้วถ้าจะมาเล่นอะมาเล่นตรงนี้
จริงเหรอ
กูลองมายืนตรงนี้ แต่กูว่าจะโดนด่าว่ะ
ไม่น่าดีเนี่ย
ลง ไอ้เหี้ยมึงเดินเหมือนเดินแคทวอล์กเลย อ่ะโอเค
ที่พักแล้วครับเดี๋ยวเรียกเขามาปูที่นอนได้ไหม
ได้
ตอนนี้ พนักงานก็มาปูไว้แล้วนะครับ นี่ เห็นปะทุกคน เราก็ต้อง ยัดรองเท้า ไว้ข้างใต้
เดี๋ยว
ว้า
กูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ได้เพื่อน
เดี๋ยวมา
นี่ครับผม เข้ามาแล้วก็จะเป็นฟิลนี้เลย <laughs> ดูดิทุกคน เตียงนอนรถไฟ ครับผมนี่ครับ มูดโคตรดีทุกคน เดี๋ยวก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับก็น่าจะ พักผ่อนกันละนี่ก็ สองทุ่ม46แล้วครับก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม งั้นขอตัวก่อนแล้วเจอกัน
โอเคครับทุกคน คืนนี้เราก็ กำลังจะน ละเดี๋ยว เรา
ไปเจอกันที่เชียงใหม่เลย
แยกย้าย เนาะ
ว่าเดี๋ยวมิกกี้ต้องขึ้นไปนอนข้างบนนะครับ
ใช่เดี๋ยวขึ้นไปนอน
ผมนอนชั้นล่างมิกกี้นอนชั้นบนนะ
ใช่ก็พรุ่งนี้เช้าเขาบอกว่าเขาจะมา
ปลุก
ปลุก
6 โมง
6 โมง
เช้าเนาะ
เนาะ โอเค
แต่มันถึงเชียงใหม่ประมาณ7 โมง
เที่ยงไป 75 7:15
7:15
ใช่
โอเคครับถ้างั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่เลย
เชียงใหม่เลย
จะเป็นไงก็เดี๋ยวเราขอตัวพักก่อนนะครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย
สวัสดีครับ morning ครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 6:08นะครับผมคือพนักงานเขาปลุกให้ทุกคนตื่นกันแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ลำพูนกันแล้วครับ
ใช่กำลังจะเข้าลำพูนละ
ฮะใช่ไหมกำลังเข้าลำพูนแล้วกำลังเข้าลำพูนแล้ว
ใช่
เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงวะจะถึงเชียงใหม่ละ
ประมาณนั้นชั่วโมงนิดๆเป็นไง
โอ้โคตรง่วงเลยไม่เราได้นอนเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเองนะนอนไม่หลับเลยเว้ยรถไฟแม่งแบบ
ในเมื่อวาน 2 ชั่วโมงกว่าๆเออมันโคตรเคง
โคลงเคงมันรถไฟมันก็สว่างมาก
ใช่
ทำให้เรานอน
ลืมไปว่าแบบไอ้เหี้ยคือถ้ามานอน ชั้นข้างล่างยังไม่เท่าไหร่แต่ข้างบนน่ะ ไฟอะมันอยู่ติดไฟใช่ไหมเออ
อ๋อใช่ใช่ใช่เอาอยู่ข้างบนเลยนี่ใช่ไหม
ใช่
เด็กๆคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยจะติดไฟอย่างเงี้ยครับ
ถ้าใครมาก็แนะนำให้พกปิดตามาด้วยก็ดีจะได้นอนหลับกันสบาย
จริง
ใช่
โอ้เราได้นอนเพียง2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเออของกูประมาณ 2 ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมง ส่วนผมไม่รู้หลับตอนไหน เดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่เลยนะครับ
ที่เชียงใหม่เดี๋ยวต้อง คาเฟอีนต้องเข้าร่างกายแล้ว
เดี๋ยวเรากะจะแบบซัดกาแฟหน่อยปกติผมไม่กินกาแฟนะ รายการนี้ ต้องจัดสักหน่อยละ
Okay.
จัดข้างๆอะไรอะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราถึง สถานีเชียงใหม่แล้วโอ้
โยนป้าย
เห็นป่ะโรนป้ายอยู่โน่น โคตรเหนื่อยทุกคน
เราเดินไป
เหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่กูง่วงมากกว่า ได้นอนแบบไม่กี่ชั่วโมง
<laughs> เออใช่ง่วงมากกว่าเหนื่อยนะแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปรอน้องสาวของเรามารับข้างหน้าเดี๋ยวน้องกำลังมา
อ๋อเดี๋ยวน้องกำลังมาใช่ไหม
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราขอไปเจอน้องสาวสุดที่รักแล้วก่อน
เออ
แล้วเจอกัน สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่บนรถน้องจีนแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้ยอย่างน้อยดีฝนตกเลย
จีน
แต่เราก็
มิกกี้
พี่ว่า เอง
เดี๋ยวเรากำลังจะไป
ยังไงวะ ข่าวมันจะแบบ
กินข้าวกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวกันเลย
เนี่ยเน็ตยังใสแจ๋วเลย
นี่ครับเรามาถึงร้านแล้วครับนี่ร้าน
จอย
เอาอะไรนะ
จอย
เจอ <laughs> ร้านที่น้องจีนแนะนำมานะครับ
ใช่ครับก็จะเป็น feel น่าจะเป็น
โอ้
มันอ๋อมีอาหารเช้าอะไรอย่างงี้พวก
ใช่
เบรคฟาสต์เนาะ
มึงว่าน้องจีนเขาจะพาเรามา มึงว่ามันแพงไหม
ไม่นะ
ใช่เหรอชัวร์ปะ
ว่า กูว่าไม่เกิน100
โอเคถ้างั้นเข้าไปเลยจองโต๊ะกัน
โอเค ปะจองโต๊ะ
เดี๋ยวเรามาสั่งเมนูนะครับให้สั่งเมนูที่อะไรสั่งข้าว
เฮ้ย
ที่เรากินข้าวซอยดิ
โอ้มิก
ขนม
เออ
กี้ชอบเลยมึงชอบ
เส้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าจะมา พี่ว่าจะมาจัดข้าวซอยด้วย
บะหมี่อะ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับมิกกี้ใช่ไหมมิกกี้
Yes
เดี๋ยวเรากำลังจะไป พิพิธภัณฑ์กันต่อ
ถูกต้อง อ่าฮะ
guide by น้องจีนนะครับผมแล้วไปเจอกันที่พิพิธภัณฑ์เลย
พิพิธภัณฑ์แหละ
จุ๊บจุ๊บ พิพิธภัณฑ์อะไรวะจีน
พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์สามกษัตริย์
อ๋อพิพิธภัณฑ์สามกษัตริย์นะครับผม
ภาษาอังกฤษ
พีกษัตริย์อะไรเนี่ยกูจะรู้ไหมเนี่ย สวัสดีครับผมตอนนี้เราถึงแล้วนะครับสามกษัตริย์พิพิธภัณฑ์
พี่ทำไมสลับกันนะ พิพิธภัณฑ์สาม
พูดผิด
โอ้ย
มันอ่านว่าอะไรนะพิพิธภัณฑ์สามกษัตริย์โอเค
พิพิธภัณฑ์สามกษัตริย์ เออ
ผมสแปมนิดหน่อยนะนี่เห็นปะ
ใช่
สามกษัตริย์อยู่ข้างบนนั่นเลย
มีใครบ้างมีใครบ้าง
มีใครบ้างวะอ้าวต้องไปหาข้อมูล <laughs> ถามสดๆอย่างนี้กูตอบไง นี่ไง
เรา
เราต้องเข้าเลยครับ เราเข้าไปจ่ายตังค์เพื่อเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขอเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าข้างในเขาห้ามถ่ายวีดีโอ แล้วเดี๋ยวออกมารีวิวกัน เจอกันครับ ตอนนี้ครับเราก็มาถ่ายรูปนะครับผม
ที่แบบ
กับน้องจีนและมิกกี้
มันก็ชิล เออ
นี่ครับ นี่เขาเป็น acting coach นะดูเขาลองสอนมิกกี้ถ่ายภาพอยู่ นะ
ลองดู
เดี๋ยว น่าจะใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเยอะมาก
อืม พี่เอาไหม
เอาด้วยขอถ่ายด้วยนะขอถ่ายด้วยนะครับ
หาเรื่องให้พี่การนะคะ
ไม่เอ้ยคนนี้กูดำไม่เลย
หนึ่ง เอาติ๊กเกอร์ออกไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ย พี่ก็ลืม เดี๋ยวขออีกรอบ
เราถ่ายรูปกันอยู่ที่ชั้น2ของพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งมันเป็นตรงระเบียงซึ่งเขาไม่ได้ห้ามถ่ายวีโอเนาะ เขาห้ามถ่ายวีโอแค่ข้างในแบบว่าที่มันมีแบบว่าของโบราณอะไรพวกนี้ เขาห้ามถ่ายนะครับเราก็เลยมาถ่ายตรงนี้ได้ นี่ครับผมข้อมืออาชีพดูโหโพสท่ายังโคตรสวย ดู
พี่การ
ขอโทษครับ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกัน ข้างล่างเลยถ้าเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวเรา จะบอกแล้วเดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับว่า เราไปถ่ายอะไรกันมา เจอกัน ตอนนี้เราก็ดูพิพิธภัณฑ์สามกษัตริย์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปบ้านข้าง
มันสามกษัตริย์ ข้างวัด
บ้านอะไรนะ
บ้านข้างวัด
อ๋อบ้านข้างวัดกันต่อนะครับเป็น
ใช่
community นะครับผม
แล้วมีพวก handcraft พวกแบบ
handcraft พวก
สินค้าชาวบ้านพื้นเมืองอะไรเงี้ยใช่
สินค้าชาวบ้านกูพูดตามหมดเลย เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
เราไปลุยกันเนาะ พร้อมไหม
ขึ้นรถก่อนแล้วเจอกันที่นู่นเลย let's go ไปกันต่อ
มา กี่โมง
เท่าไหร่วะเอามาเอามาเอามา
9 โมงอ่ะ9:45
ไปกันต่อ
ไปกัน